พี่น้องชอบใจชิ้นไหนคะ ทองเพชรพลอยเยอะมากค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกสังฆภัณฑ์พวก จานถ้วยกาแฟ วันนี้พามาชมของเก่าค่ะ ที่ร้านในเมืองเนินแบกค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นพวกจานชามค่ะ ชอบมายืนมองค่ะ มันมีหลากหลาย จานเขาสะสมเนาะอืมค่ะ ก็ราคาออกจะสูงค่ะ ก็หลากหลายค่ะพี่น้อง ก็เอามาให้เชยชมกันค่ะพี่น้อง ทับทิมพลอยมีหมดเลยค่ะพี่น้อง หลากหลายชนิดเลยค่ะ ดูสิคะ มีเครื่องสะสมค่ะ เครื่องเงิน เครื่อง หลากหลายชนิดเลยค่ะ สะสมเครื่องเงิน เครื่องมุก เครื่องหลากหลายค่ะพี่น้อง เป็นรูปปั้นเซรามิกของฝากของ ก็ก็เอาร้านค้าเตรียมมาตั้งแล้วค่ะ เตรียม ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะพี่น้อง เครื่องเงิน เยอะมากมายค่ะ แล้วก็มีรูปปั้นค่ะ หลากหลายค่ะ นี่เครื่องเงินค่ะสวยมาก ดูสิคะพี่น้อง สวยมากๆแนนก็ชอบมายืนดูค่ะพี่น้อง อาหารตาค่ะ อืม วันนี้พามาชมของเก่าค่ะ ที่ร้านในเมืองเนินแบกค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้พามาชมของเก่าค่ะ ที่ร้านในเมืองเนินแบกค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ ทองเพชรพลอยเยอะมากค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกสังฆภัณฑ์พวก จานถ้วยกาแฟ ชำร่วยค่ะ เป็นรูปสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆค่ะ เป็น ข้างในที่มองเห็นก็จะเป็น ชำร่วยค่ะ เป็นรูปสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆค่ะ เป็น ข้างในที่มองเห็นก็จะเป็นค่ะพี่น้อง คนก็เดินไปเดินมาก็ชมเรื่อยๆค่ะ พี่น้องสวยงามมากค่ะ ดูสิคะสวยมากๆเลยค่ะตรงนิดนึงค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องข้างในเยอะมากค่ะ แต่ยายแนนได้ดูข้างนอกค่ะพี่น้อง ก็มองไม่เห็นใคร ข้างในเลยค่ะ ก็เลยถ่ายแต่ข้างนอก หลากหลายชนิดเลยค่ะ สะสมเครื่องเงิน เครื่องมุก เครื่องหลากหลายค่ะพี่น้อง เป็นรูปปั้นเซรามิกของฝากของทองเพชรพลอยเยอะมากค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกสังฆภัณฑ์พวก จานถ้วยกาแฟ สวยมากค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจค่ะ สวยมากๆค่ะพี่น้อง เครื่องเงิน เยอะมากมายค่ะแล้วก็มีรูปปั้นค่ะ หลากหลายค่ะนี่เครื่องเงินค่ะสวยมากดูสิคะพี่น้อง สวยมากๆสวยมากค่ะพี่น้องพี่แนงก็ชอบมายืนดูค่ะพี่น้องอาหารตาค่ะ อืมชำร่วยค่ะเป็นรูปสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆค่ะเป็น ข้างในที่มองเห็นก็จะเป็น วันนี้พามาชมของเก่าค่ะที่ร้านในเมืองเนินแบกค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะนิดนึงค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ หลากหลายชนิดเลยค่ะสะสมเครื่องเงิน เครื่องมุกเครื่องหลากหลายค่ะพี่น้องเป็นรูปปั้นเซรามิกของฝากของ ชอบชิ้นไหนคะ ก็ ช่วงนี้เขาก็จะมีงานค่ะพี่น้องคนก็จะเริ่มเยอะค่ะพี่น้อง วันนี้พามาชมของเก่าค่ะที่ร้านในเมืองเนินแบกค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะแหน่งก็ชอบมายืนดูค่ะพี่น้องอาหารตาค่ะ อืมแหน่งก็ชอบมายืนดูค่ะพี่น้องอาหารตาค่ะ อืมทองเพชรพลอยเยอะมากค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกสังฆภัณฑ์พวกเอ่อ จานถ้วยกาแฟ สวยมากค่ะพี่น้อง ดูสิคะสวยมากเลย แหน่งก็ชอบมายืนดูค่ะพี่น้องอาหารตาค่ะ อืมเครื่องเงิน เยอะมากมายค่ะแล้วก็มีรูปปั้นค่ะ หลากหลายค่ะนี่เครื่องเงินค่ะสวยมากดูสิคะพี่น้อง สวยมากๆเลยดูสิ สะสมสมัยก่อนมือสองก็มี ก็ก็เอาร้านค้าเตรียมมาตั้งแล้วค่ะเตรียม ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะพี่น้อง มุกก็มีค่ะสวยงามมากๆค่ะ สวยมากๆดูสิคะ นี่ค่ะพี่น้อง คนก็เดินไปเดินมาก็ชมเรื่อยๆค่ะพี่น้องสวยงามมากค่ะ ดูสิคะสวยมากๆเลยค่ะ รูปปั้นรูป สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง ดูสิคะสวยมากเลย ค่ะ ก็หลากหลายค่ะพี่น้องก็เอามาให้เชยชมกันค่ะพี่น้อง ทับทิมพลอยมีหมดเลยค่ะพี่น้อง เขาก็เอาร้านค้าเตรียมมาตั้งแล้วค่ะเตรียม ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะพี่น้อง ทองเพชรพลอยเยอะมากค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกสังฆภัณฑ์พวก จานถ้วยกาแฟ หลากหลายชนิดเลยค่ะสะสมเครื่องเงิน เครื่องมุกเครื่องหลากหลายค่ะพี่น้องเป็นรูปปั้นเซรามิกของฝากของตรงนิดนึงค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ สวยมากค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องข้างในเยอะมากค่ะแต่ยายแนนได้ดูข้างนอกค่ะพี่น้อง ก็มองไม่เห็นใคร ข้างในเลยค่ะก็เลยถ่ายแต่ข้างนอกชำร่วยค่ะเป็นรูปสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆค่ะเป็น ข้างในที่มองเห็นก็จะเป็นค่ะพี่น้อง คนก็เดินไปเดินมาก็ชมเรื่อยๆค่ะพี่น้องสวยงามมากค่ะ ดูสิคะสวยมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจค่ะ สวยมากๆค่ะพี่น้อง พี่น้องชอบใจชิ้นไหนคะ คลิปนี้ก็เอาความงามของ เครื่องเก่าสะสมมาฝากกันนะคะ ค่ะ ก็หลากหลายค่ะพี่น้องก็เอามาให้เชยชมกันค่ะพี่น้อง ทับทิมพลอยมีหมดเลยค่ะพี่น้อง มีค่ะพี่น้องข้างในเยอะมากค่ะแต่ยายแนนได้ดูข้างนอกค่ะพี่น้อง ก็มองไม่เห็นใคร ข้างในเลยค่ะก็เลยถ่ายแต่ข้างนอกแนนก็ชอบมายืนดูค่ะพี่น้องอาหารตาค่ะ อืม ดูสิคะสวยมากเลย ค่ะพี่น้อง คนก็เดินไปเดินมาก็ชมเรื่อยๆค่ะพี่น้องสวยงามมากค่ะ ดูสิคะสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้พามาชมของเก่าค่ะที่ร้านในเมืองเนินแบกค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะชำร่วยค่ะเป็นรูปสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆค่ะเป็น ข้างในที่มองเห็นก็จะเป็นเป็นกำลังใจค่ะ สวยมากๆค่ะพี่น้อง แหน่งก็ชอบมายืนดูค่ะพี่น้อง อาหารตาค่ะ อืมผมนิดนึงค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ นิดนึงค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ คลิปนี้ก็เอาความงามของ เครื่องเก่าสะสมมาฝากกันนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ สวยมากๆค่ะพี่น้อง หลากหลายชนิดเลยค่ะ สะสมเครื่องเงิน เครื่องมุก เครื่องหลากหลายค่ะพี่น้อง เป็นรูปปั้นเซรามิกของฝาก